จัดไปไอี24ชั่วโมงวันนี้นะคะเรามาอยู่กันที่งาน c h e ห n a m Science Festival 2016จัดขึ้นที่เมืองเ h e ห n ั่ประเทศอังกฤษค่ะงานนี้ก็ให้เด็กๆแล้วก็ประชาชนนะคะสามารถเข้ามาเรียนรู้วิทยาศาสตร์และก็เทคโนโลยีกันได้อย่างใกล้ชิดจะได้ไม่รู้สึกว่าเป็นเรื่องไกลตัวแล้วก็ได้มีความรู้ความเข้าใจกันมากขึ้นนะคะจัดขึ้นหลายโซนค่ะโซนหนึ่งก็คือบริเวณนี้นะคะก็คือ Imperial Garden ้นนั่นเองภายในเนี่ยจะมีอะไรน่าสนใจกันบ้างนะคะเราไปดูกันเลยค่ะ งานเชิลนัมซ e นส์เฟสติวัลงานแสดงทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีและก็ยังมีหัวข้อสัมมนาที่น่าสนใจอีกมากมายจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีค่ะในช่วงนี้อากาศดีนะคะคนอังกฤษเขาก็จะชอบการจัดงานกันในสวนที่สวน Imperial Garden นี้ก็เลยถูกใช้มาจัดงานร่วมกับทาวน Hall และก็ที่ p a ราโบลา a าร์ตเซ็นเด้วยค่ะ คุณครูก็จะพาเด็กๆนักเรียนมาสัมผัสของจริงกันด้วยตัวเองซึ่งก็จะดีกว่าแค่ฟังที่คุณครูสอนในห้องเรียนนะคะไม่ใช่แค่เด็กๆนะคะทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ค่ะก็ให้ความสนใจแล้วก็จะมีนักวิทยาศาสตร์วิศวกรเนี่ยมาอธิบายให้ความรู้กันอย่างใกล้ชิดค่ะนอกจากจะมีของจริงๆที่หาดูได้ยากมาโชว์แล้วก็ยังมีนักวิทยาศาสตร์และวิศวกรตัวจริงมาให้ความรู้กับผู้ที่สนใจด้วยค่ะ ผู้ผลิตไฟฟ้าก็นำเรื่องพลังงานไฟฟ้ามาอธิบายให้เข้าใจง่ายๆได้อย่างน่าสนใจมากเทคโนโลยีก็ทำให้เราสามารถเข้าใจผู้ป่วยที่เป็นโรคสมองเสื่อมได้มากขึ้นนะคะนี่ก็เป็นแอปที่ใช้ร่วมกับ Google Cardboard ค่ะ พอเอามือถือใส่ลงไปในแว่น Google Cardboard แบบนี้แล้วคนปกติสวมใส่เข้าไปก็จะเหมือนตัวเองกำลังสวมบทบาทเป็นคนที่สมองเสื่อมก็จะได้เข้าใจคนที่มีอาการนี้ได้มากขึ้นก็มีมาโชว์ที่งานนี้ค่ะคุณผู้ชมคะถึงแม้จะมีผลงานวิจัยผลงานทางด้านวิทยาศาสตร์ดีแค่ไหนแต่ถ้าสื่อสารออกมาให้เข้าใจไม่ได้ก็ไม่รุ่งค่ะ งานโชว e น้ e สายน์สเปซิวัลนี้ยังมีการแข่งขันเฟมแลบการแข่งขันการนําเสนอเรื่องราวทางด้านวิทยาศาสตร์ภายใน3นาทีเพื่อสร้างนักสื่อสารวิทยาศาสตร์รุ่นใหม่สร้างไอดอลด้านวิทยาศาสตร์ขึ้นมาแล้วก็ยังส่งเสริมให้คนหันมาสนใจวิทยาศาสตร์มากขึ้นด้วยนะคะคุณทิมสลิงสปบี้ที่ปรึกษาด้านวิทยาศาสตร์สู่สาธารณะและสเต็มศึกษา b r British c o u n c i l บอกว่าการสื่อสารของนักวิทยาศาสตร์นั้นสําคัญมากนะคะเพราะว่าการสื่อสารในเรื่องวิทยาศาสตร์ที่ซับซ้อนแบบสั้นๆให้สามารถเข้าใจได้ มีความสำคัญมากต่อน,นักวิทยาศาสตร์เลยล่ะค่ะเพื่อเสนอผลงานของตัวเองออกไปสู่สาธารณชนให้สามารถเข้าใจได้หรือว่าอธิบายต่อผู้ให้เงินทุนได้ว่างานของตัวเองนั้นทำอะไรก็ต้องสื่อสารออกไปให้ดีให้โดนล่ะค่ะและปีนี้เป็นปีแรกนะคะที่กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีโดยสวทชและสวทนร่วมกับ b r British c o u n c i l จัดเฟรมแล็บขึ้นมาในไทยเพื่อเฟ้นหาตัวแทนประเทศไทยมาแข่งกันต่อระดับโลกที่อังกฤษนี่ล่ะค่ะ talking about british council. most of thai people recognize it as the organization that teach english. why? british government and british council support science very much. Yep. so you're right. we are well known for teaching english yeah. for the arts. Yes. but also, ever since we were established, we've supported science as well. Um, and this is because the whole purpose of the british council is about Building a friendly knowledge and understanding between people in the UK and people in other countries. Mm -hmm. Now, science is an area where the UK is very strong. Yes. And so it provides a foundation for those interactions. Mm -hmm. It's a reason for people to want to engage with us. Mm -hmm. And also, science is really international. You can't do science these days just working in one country. You have to be talking to people all over the world. So, it's a great way to get people to talk to each other. And in terms of what science can do, the reason that the UK government supports science so much is because it's crucial to underpin future prosperity. Mm. And also to solve some of the global challenges that we face today. มาถึงแล้วค่ะ Parabola Art Center ซึ่งข้างในนี้นะคะก็คือสถานที่ที่ใช้ในการแข่งขัน Fame Lab International Final การแข่งขันการสื่อสารทางด้านวิทยาศาสตร์ระดับโลกค่ะซึ่งตัวแทนจากแต่ละประเทศที่แข่งชนะกันมาแล้วก็จะมาแข่งกันต่อที่นี่แหละค่ะ ในวันแรกก็เป็นการแข่งขันระดับเซมิฟิแนลนะคะซึ่งตัวแทนจากประเทศไทยก็แข่งอยู่ข้างในนี้ละะ้ค่ะด็อกเตอร์ข้าวต้นสมบูรณ์หนุ่มนักวิจัยจากไบโอเทคผู้ชนะการแข่งขันเฟมแล็บในประเทศไทยเป็นตัวแทนคนแรกของไทยที่มาแข่งขันต่อในระดับนานาชาติที่อังกฤษได้เลือกถ่ายทอดเรื่องราวเปลี่ยนข้อเข่าในผู้สูงอายุด้การร้องเป็นเพลงค่ะ people like us we all have the white tissue here called cartilage that prevents two bones from hitting each other when you walk but my grandma was old she didn't have it so i asked surgeon what would she do without you cartilage surgeon said she needs to get her knee change her bone will get drilling then put steel in this hurt like insane ถึงแม้จะไม่ได้ไปต่อในรอบสุดท้ายแต่ก็สร้างความจดจำและความประทับใจต่อผู้ชมได้ไม่น้อยเลยล่ะค่ะอยากกลับไปเมืองไทยเพื่อที่จะสร้างและบันาใจให้กับเด็กๆเกยาวชนไทยนะครับให้หันมาสนใจวิทยาศาสตร์แล้วก็อยากเป็นนักวิทยาศาสตร์เพราะว่าประเทศเราต้องการนักวิทยาศาสตร์อีกมากเลยมาช่วยกันพัฒนาประเทศประเทศใหญ่ๆหามหาำ้าจเนี่ยเขามีองค์ความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์เยอะมากที่ทําให้เขาเนี่ย มีเศรษฐกิจที่ดีนะครับเพราะฉะนั้นประเทศไทยเนี่ยถ้าเราอยากจะเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วเราจะป็นต้องมีองค์ความรู้วิทยาศาสตร์เยอะๆเพราะฉะนั้นประเทศเราต้องการนักวิทยาศาสตร์เยอะมากๆส่วนผู้ที่ชนะได้เป็นแชมป์โลกไปก็คือตัวแทนจากประเทศมาเลเซียค่ะไม่แน่นะคะต่อไปประเทศไทยก็อาจจะมีไอดอลทางด้านวิทยาศาสตร์ที่ดังยิ่งกว่าดาราก็ได้นะคะและกลับมาพบกันใหม่ในจัดไปไอที24ชั่วโมงสัปดาหนะ์หน้าสวัสดีค่ะ